สมัยนี้กู้เงินออนไลน์ทำได้ง่ายและหลายคนเองก็ให้ความสนใจมาก และหนึ่งในแอปยอดฮิตที่ให้บริการกู้เงินอย่าง True Money Wallet ก็มีคนใช้บริการเยอะมากจริงๆ และก็แน่นอนว่ามีทั้งคนที่สมัครผ่านและสมัครไม่ผ่านเช่นกัน แต่บางคนที่ผ่านก็ได้วงเงินที่ไม่เท่ากันอีกด้วย บางคนได้มาก บางคนได้น้อย แล้วแต่การพิจารณาของเขา ก็ไม่แปลกนักที่บางคนชอบ บางคนกลับไม่ชอบ แต่ที่จะมาบอกกันในวันนี้ True Money Wallet เขาก็ได้มีการพัฒนาในเรื่องของสินเชื่อเยอะแยะมากขึ้น และที่น่าสนใจที่สุด ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของ True หรือไม่ จะเคยหรือไม่เคยสมัครมาก่อน ก็สามารถที่จะเข้าร่วมสมัครกับเขาได้หมด ไม่มีปิดกั้นใครทั้งนั้น สวัสดีครับ อยู่กับเรา Offline Channel นะครับ Channel แนะนำแนวทางการขอสินเชื่อ แนะนำแนวทางการกู้ยืมเงินนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าวันนี้เราจะมาแนะนำในสินเชื่อของ True Money Wallet ตัว True Money Wallet เองนะครับ ในปัจจุบันก็มีการอัปเดตให้มีความแปลกใหม่และน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่สินเชื่อบางตัวเองก็ได้ปิดให้บริการไปแล้วเช่นกัน อันนี้ก็ต้องดูต้องเช็คกันให้ดีด้วยนะครับ ไม่ใช่เข้าไปขอสินเชื่อกันมั่วไปหมดเลย อาจจะเจอกับมิจฉาชีพเอาเข้าก็ได้นะครับ แต่สินเชื่อของ True Money Wallet ที่เราจะนำมาบอกกันในวันนี้นะครับ เขาก็จะเป็นสินเชื่อพื้นฐานของเขาเลยครับ ที่อยู่กับ True Money Wallet มานาน และยังคงความน่าสนใจอยู่ครับ ที่สำคัญหลายคนยังคงใช้บริการกันอยู่เยอะมากๆ อย่างสินเชื่อของ True Money Wallet ที่น่าสนใจตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสินเชื่อ PayNext ที่สามารถจะสมัครกันได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน ไม่ใช้เอกสารใดๆ จะมีรายได้เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่จำเป็นเลยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่สมัครนั้นจะผ่านทั้งหมดครับ แต่วงเงินที่ได้นั้นนะครับจะไม่เท่ากัน บางคนอาจจะได้เพียงแค่หลักร้อยนะครับ อันนี้ก็มีก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับ แต่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ อย่างน้อยนะครับก็ถือว่ายังดี ยังสามารถเอาไปใช้จ่ายฉุกเฉินได้นะครับ กับ เซเว่น อีเลฟเว่น Big C Lotus ก็ถือว่ายังนำไปซื้อของกินของใช้ได้บ้าง และก็จ่ายคืนเขาทีหลังได้นะครับ ถ้าได้วงเงินเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะผ่อนชำระกันได้ด้วย เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เดือน และเขาก็ให้สูงสุด สิบสอง เดือนด้วยกันครับ เมื่อใช้ไปเรื่อยๆนะครับ จ่ายคืนเขาแบบตรงเวลา เขาก็จะให้สิทธิ์กดเงินสดได้ด้วย กับสินเชื่อ PayNext นี้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีกับหลายๆคนเลยนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ชอบมากๆ ก็ใช้บริการอยู่เช่นกันครับ ต้องการอยากจะซื้อของไม่มีเงินฉุกเฉินนะครับ ก็นำวงเงินตรงนี้ไปใช้ได้ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับ เก็บไว้ก็ไม่เสียหายอะไร เมื่อใช้ไปแล้วนะครับ ก็ผ่อนชำระคืนเขาตามปกติครับ ผ่อนชำระกันได้หลายแบบนะครับ จะผ่อนแบบว่าเป็นรายเดือน ผ่อนตามใจ แต่ถ้าให้ดีนะครับ แนะนำให้จ่ายแบบเต็มจำนวนจะดีกว่าครับ เขาก็จะไม่มีการคิดดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้น เหมือนกับว่าเรายืมเงินเพื่อนมายังไงอย่างนั้นเลยครับ ส่วนตัวผมคิดว่าทุกคนควรจะมีไว้นะครับกับสินเชื่อ PayNext ตัวนี้พอเวลาที่เราฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆ ต้องการของกินของใช้นะครับ สามารถใช้งานกันได้ง่ายๆ แล้วได้กันจริงๆครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หากใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Offline Channel ของเราไว้ด้วย คลิปหน้ามีเรื่องราวการเงิน หรือว่าสินเชื่อตัวใดนะครับ จะมาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับ มีเงินใช้ในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ